ชาวปาปากรวมใจร่วมสืบสานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอปาปากและชาวจังหวัดนครพนม มาร่วมงานประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่พวกเราชาวนครพนมภาคภูมิใจ และยึดถือเป็นปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณ เพื่อเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทสักการะท้าวพระกาพรหมบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี และระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา ถือเป็นสีสันสำคัญของเทศกาลออกพรรษาริมฝั่งแม่น้ำโขง เรือไฟอำเภอปาปาก ถือเป็นหนึ่งสีสันของงานไหลเรือไฟ ที่ชาวอำเภอปาปากภาคภูมิใจด้วยการคว้ารางวัลที่หนึ่งเป็นแชมป์มาแล้วหนึ่งสมัยประเภท ความคิดสร้างสรรค์ในปีที่ผ่านมา และจะยังคงมุ่งมั่นร่วมแรงร่วมใจ สร้างสรรค์เรือไฟประจำปีนี้ให้มีความโดดเด่น คงความเป็นอัตลักษณ์ สวยงาม วิจิตรการตราให้มากยิ่งขึ้น เทศกาลไหลเรือไฟปีนี้ เรือไฟอำเภอปาปาก จะเฉิดฉายเจิดจรัส งดงามสว่างไสวบนผิวแม่น้ำโขง เป็นภาพที่อัศจรรย์ สร้างความตื่นตาตื่นใจ เป็นที่ประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ร่วมชื่นชมความสวยงามยามค่ำคืนเหนือลำน้ำโขง ของเรือไฟใหญ่ เรือไฟโชว์ และกระทงสายในเทศกาลไหลเรือไฟนครพนม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมการปล่อยเรือไฟโชว์และกระทงสายทุกค่ำคืน ชมการปล่อยเรือไฟประกวดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ชมการแสดงบนเวทีกลางและเวทีการแสดงที่จะมีดารานักร้องมาร่วมกิจกรรมทุกค่ำคืน ชมการเดินแบบการกุศลผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อสมทบทุนกาชาดจังหวัดนครพนม และร่วมช็อปสินค้าหลากหลายทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปและอาหารพื้นถิ่น งานนี้นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด แล้วพบกันนะครับ